ตอนนี้วิ่งไป 406 กิโลเมตรนะครับ หลังจากที่เติมน้ำมัน 1,000 บาทในวันก่อน ตอนนี้ น้ำมันบอกว่าเหลืออีก 118 กิโลเนี่ย ต้องเติมอีกทีหนึ่ง หมายถึงว่าน้ำมันในถังเนี่ยเขาประมวลผลว่าวิ่งได้อีก 118 กิโลนะครับ ถ้าใช้น้ำมันวิ่งนะ แต่ทีนี้มันมีส่วนของไฟฟ้าครับที่เมื่อคืนชาร์จมา 3 ชั่วโมงได้มา 47% ครับ ตอนนี้วิ่งมาสักแป๊บหนึ่งแล้ว ไฟฟ้าเหลือ 42% ไฟฟ้าบอกไว้ว่านะครับ บอกไว้ว่า วิ่งได้อีก 28 กิโลเมตร เดี๋ยวจะลองดูเช้านี้นะครับ ไม่น่าเกิน 28 กิโล ลองวิ่ง EV Mode ดูดิ ว่า มันได้ตามที่เขาคุยไว้หรือเปล่า 28 กิโลนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะเริ่มจากระยะทางตอนนี้ก็คือประมาณ ผมตีว่า 407 อะนะ 406.9 ตีว่า 407 แล้วลองปรับเป็น EV Mode ดูครับ ก็คือใช้ไฟฟ้าวิ่ง 100% ครับปึ๊บ กดปั๊บปุ่มเรืองแสง ตรงนี้เราจะปรับมาใช้เป็น EV Mode แล้วนะครับ ก็คือใช้ไฟฟ้า 100% เดี๋ยวมาดูกันว่าจาก 407 กิโล หรือ 406.9 กิโลเนี่ย วิ่งเขาบอกว่าได้ 27 กิโล มันได้จริงป่ะ อ่ะ ไปดูกัน เอาแบบคร่าวๆนะครับ ในเรื่องของการประมวลผลระยะทางที่วิ่งได้ในการใช้ EV Mode นะครับ แต่แค่ที่เรากดเซตมาวิ่ง EV Mode อ่ะ มันอยู่ที่ 407 กิโลเมตรนะครับ ตอนนี้มัน 417 นะครับ ก็ตีว่า 10 กิโลนะครับ 10 กิโลที่วิ่งได้จริง แต่ตอนที่เรามาใช้ EV Mode เนี่ย เขาบอกว่าจะวิ่ง ได้อีก 27 กิโลนะครับ แต่ตอนนี้ระยะทางหายไป 12 โล เหลือวิ่งได้ 15 กิโล เท่ากับมันมีความต่างระหว่างระยะทางที่ประมวลผลกับระยะทางที่วิ่งได้จริงนะครับ ก็คือ 2 กิโลเมตร เราขับจริงๆเนี่ยระยะทางที่ได้เนี่ยจากการวิ่ง EV Mode เนี่ยใช้ไฟฟ้า 100% เนี่ยก็คือได้ 10 กิโล แต่ว่าตัวพลังงานที่มันแจ้งเตือนนะครับ มันลดลงไป 12 กิโล หมายความว่าวิ่งจริงได้น้อยกว่าที่มันประมวลผลไป 2 กิโลเมตรนะครับ ก็ไม่ได้ซีเรียสเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยผมไปจอดนะครับ ก็ on รถทิ้งไว้ก็คือพูดง่ายๆว่าใช้พลังงานไฟฟ้าทิ้งไว้โดยที่ไม่ได้วิ่งเนี่ยอยู่พักหนึ่งก็คือไปซื้อกาแฟแล้วก็รอกาแฟ 2 แก้วนะครับ มันก็เลยทำให้เกิดการแบบว่าใช้พลังงานไฟฟ้าออกไปส่วนหนึ่งด้วยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เป็นเรื่องของการขับขี่นะครับ ว่าเราเหยียบมากเหยียบน้อยรถติดมากติดน้อย มันก็จะมีการ diff กันได้ ผมว่า วิ่งจริงได้ 10 แต่ว่าค่าพลังงานลดไป 12 อะไร diff เป็น 2 กิโลก็ 20%แต่เดี๋ยวต้องลองดูว่าถ้าชาร์จแบบว่าเต็มๆแบบไฟเต็มๆแล้วเนี่ย ที่เขาเคลมกันว่ามันวิ่งได้ 64 กิโลเมตรอ่ะผมจะวิ่งได้จริงเท่าไหร่ เดี๋ยวลองชาร์จไฟเต็มและ test ให้อีกทีหนึ่งนะ ตอนนี้ ชาร์จขึ้นมา 100% แล้วครับเขาบอกว่าวิ่งได้ 65 กิโลเมตรไป EV Mode เจอกันดูดิวิ่งได้เท่าไหร่ ตึ้ง เริ่มต้นที่ เลขใหม่ 418.4 นะครับมาดูกันว่าได้ตามที่เขาบอกไว้ไหม 65 กิโลเมตร เริ่มต้นที่ 418.4 ไป หลังจากที่เราชาร์จแบตเต็ม 100% แล้วนะครับผมก็เอามาวิ่งทดสอบในเขตเมืองนะครับปรากฏว่าวันนั้นเนี่ยวิ่งจริงไปทั้งหมด 26.8 กิโลเมตรแต่ตัวรถเนี่ยแจ้งว่าสูญเสียพลังงานในการวิ่งไปเนี่ยควรจะวิ่งได้ 31 กิโลเมตรเท่ากับว่าเราวิ่งได้น้อยกว่าที่ตัวรถประมวลผลอยู่ประมาณ 4 กิโลครับก็คือวิ่งได้แค่ 86% ของที่รถแจ้งว่ามันควรจะวิ่งได้ ซึ่งหลังจากนั้นนะครับผมก็ได้ทำการทดลองอีกรอบหนึ่งโดยครั้งนี้ก็คือชาร์จไฟเต็ม 100% นะครับซึ่งตัวรถเนี่ยปกติเวลาเราชาร์จไฟเต็ม100เนี่ยเขาจะบอกว่ามันจะวิ่งได้ 65 กิโลเมตรนะครับแล้วผมก็เลยเอามาลองวิ่งด้วยโหมดใช้พลังงานจากไฟฟ้า 100% อีกรอบหนึ่งนะครับโดยรอบนี้เนี่ยจะเป็นระยะทางที่วิ่งยาวๆไกลๆใช้ความเร็วไม่มีแบบว่ามาจอดรถติดเลยนะครับก็จะใช้ความเร็วต่อเนื่องยาวๆไปเลยโดยใช้ไฟฟ้าวิ่งล้วน 100% นะครับไม่มีการตัดสลับใช้น้ำมันเลยนะครับซึ่ง วิ่งจาก 100% มาจนถึง 0% ได้ระยะทางทั้งหมดก็คือ 48 กิโลเมตรครับซึ่งจริงๆแล้วตัวรถบอกว่าถ้าจากไฟเต็ม 100% เนี่ยควรจะวิ่งได้ 65 ใช่ไหมแต่ผมวิ่งได้แค่ 48 กิโลเมตรเนี่ยมันเท่ากับว่าผมวิ่งได้ 73.8 อาตีว่า 74% น่ะของค่าที่ตัวรถบอกว่าแบตเตอรี่มันควรจะวิ่งได้นึกออกไหมครับ เอาเป็นว่านะครับถ้าเกิดว่าคุณวิ่งทางไกลใช้ไฟฟ้าล้วน 100% และใช้ความเร็วแล้วก็ขับแบบทางยาวๆต่อเนื่องเลยเนี่ยคุณก็จะวิ่งได้อยู่ประมาณสัก 48 กิโลนะอันนี้คือจากประสบการณ์ที่ผมได้เทสวันนี้เลยนะ หลังจากนั้นนะครับผมก็เอารถเนี่ยมาเติมน้ำมันเข้าไป 500 บาทนะครับเพื่อเพิ่มระดับเชื้อเพลิงในถังสักหน่อยนะครับถามว่าทำไมต้องเติมน้ำมัน 500 เพราะว่าตะกี้ผมใช้ไฟฟ้านะครับจนมันหมดเป็นศูนย์แล้วนะครับแล้วผมมาบ้านที่ต่างอำเภอบ้านที่แบบว่ามันไกลออกจากตัวเมืองมานะครับผมขี้เกียจไปนั่งเสียบชาร์จไฟที่บ้านนะครับเพราะว่าสายไฟมันก็ยาวไม่พอนะครับแล้วก็ที่บ้านต่างอำเภอก็ไม่ได้ติดตั้ง wall charge นะครับผมก็เลยตัดสินใจว่าเดี๋ยวใช้น้ำมันวิ่งดีกว่านะครับก็เลยเติมน้ำมันไป500เผื่อ ไว้ก่อนนะครับ ก็ตอนนี้ก็มาใช้พลังงานน้ำมันล้วน 100% ครับผม เพราะว่าตะกี้วิ่งจนแบตเตอรี่อย่างเดียว จนแบตเตอรี่มันหมดเป็นศูนย์แล้วไง มันก็ไม่มีแบตให้วิ่งแล้วนะครับ นี่เป็นอีกหนึ่งข้อดีไงครับ ของรถที่มันเป็นไฮบริดก็คือวิ่งได้ทั้งน้ำมันและแบตเตอรี่ ซึ่งจริงๆ ถ้าวิ่งอยู่ในเมืองเนี่ย ไปกลับที่ทำงานวันละประมาณ 4-50 โลเงี้ย ก็ใช้ไฟฟ้าล้วน 100% ก็ได้ กลับมาถึงบ้านก็ชาร์จแบตเต็มร้อย วันรุ่งขึ้นก็ไปทำงานกลับมาบ้าน ก็วิ่ง 4-50 โล ก็ไม่ต้องใช้น้ำมันก็ได้นะครับ ถ้าวิ่งในเมืองเนาะ แต่เนี้ยพอออกต่างอำเภอมาที่ที่มันอาจจะแบบ ไม่สะดวกในการชาร์จไฟอ่ะ มันก็เติมน้ำมันวิ่งได้เหมือนกันนึกออกไหมครับ วิ่งแบตเตอรี่หมดก็เติมน้ำมันไปดิ ก็ไม่เห็นจะเป็นไรนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อดี ในความยืดหยุ่นของการใช้รถแบบนี้ก็คือใช้ได้ 2 ระบบเลย น้ำมันก็ได้ ไฟฟ้าก็ได้ ไม่ต้องมานั่งรอมาต่อคิวชาร์จไฟตามสถานีปั๊มน้ำมันที่มันมีหัวจ่ายไฟฟ้าอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องไปวุ่นวายนะครับ ถ้าเกิดว่าเรารีบเดินทางก็เติมน้ำมันไปเลย เหมือนที่ผมทำอยู่นี่แหละนะครับอ่ะโอเค เพิ่มเติมนิดนึงนะครับ ผมจะบอกว่า MG HS PHEV เนี่ยพูดย้ำเป็นรอบที่2แล้ว คือช่วงล่างดีนะ คุณลองดูเส้นทางที่ผมขับแล้วกันนะครับ ขึ้นเนินลงเนินหักซ้ายหักขวาเข้าโค้งตลอดเวลาอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งผมขับเนี่ยผมจะบอกว่าขับสบายมากเลยนะ พวงมาลัยมันเป็น power ไฟฟ้า แต่ว่ามันมีความหนืดการฟรีกลับที่ดีนะ ให้น้ำหนักที่ดีพอๆกับพวงมาลัยที่มันเป็นแบบ power แบบน้ำมันเลยนึกออกไหมและความคมชัดในการดึงพวงมาลัยจิกเข้าโค้งเนี่ยถือว่าแม่นเป๊ะเลยนะครับ การปล่อยฟรีกลับทุกอย่าง ความหนืดความตึงมือทุกอย่างกำลังดีเลย อันนี้ไม่ได้อวยรถนะอันนี้ชมของเขาดีจริงๆนะครับอ่ะโอเคครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ พอไฟฟ้ามันหมดนะครับ พลังงานแบตเตอรี่มันหมด แล้วเรามาใช้เป็นน้ำมันเนี่ย ถ้าเราใช้โหมดออโต้นะครับ ผมจะบอกว่าไฟเนี่ยมันไม่ค่อยได้ชาร์จกลับเข้าไปเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเรายังใช้ความเร็วอยู่นะครับ มันก็ใช้พลังงานจากน้ำมันเนี่ยในการขับขี่ซะส่วนใหญ่นะครับ ถ้าคุณอยากให้ไฟมันชาร์จกลับเข้าแบตเตอรี่ คุณจะต้องมา ที่การตั้งค่าครับ เลือกการตั้งค่ารถยนต์ แล้วการตั้งค่าระดับแบตเตอรี่ให้เป็นการชาร์จไฟกลับในระดับสูงนะครับ มันก็จะช่วยในการชาร์จไฟกลับเข้าแบตเตอรี่ได้ดีมากขึ้นนะครับ ผมลองจับดูแล้วนะ ก็วิ่งประมาณ 2 กิโลเมตรนะครับ ไฟก็จะชาร์จกลับเข้าไปประมาณ 1% อันนี้ลองสังเกตดูแล้วนะ ประมาณ 2 กิโลเมตร ไฟก็จะเข้าไป 1% อะไรแบบนี้นะครับอ่ะเอาเป็นว่านะครับ ข้อดีของการใช้รถไฮบริดก็คือความคล่องตัวอย่างที่ผมบอกแหละนะครับ ก็คือเรื่องของใช้น้ำมันก็ได้ใช้แบตเตอรี่ก็ได้นะครับ ส่วนเรื่องของภาพรวมของการประหยัดเนี่ย อันนี้ขึ้นอยู่กับการใช้งานของคุณนะ ใช้ในเมืองมากน้อยเท่าไหร่ วิ่งทางไกลบ่อยแค่ไหน ความเร็วที่ใช้ยังไง รถติดไม่ติด แล้วคุณชาร์จแบตเตอรี่ที่บ้านได้บ่อยแค่ไหนอะไรเงี้ย อันเนี้ยคือแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันต้องบอกก่อนนะครับ แต่โดยภาพรวมถ้าคุณใช้งานแค่ไปกลับบ้านที่ทำงานนะครับ แล้วก็มีโอกาสในการชาร์จไฟทุกๆวันทุกๆวันเนี่ย อันนี้ประหยัดแน่นอน 100% ฟันธงนะครับ ส่วนอื่นๆที่ผมชอบกับรถรุ่นนี้นะครับ ก็ไม่อยากจะโม้เลยที่ให้ดูอยู่ในจอเนี่ยแหละ ก็คือกล้อง 360 องศา ดีนะ ดีเลยนะครับ ไม่ว่าตีไฟเลี้ยวซ้ายก็เห็นซ้าย ตีไฟเลี้ยวขวาก็เห็นขวา ถอยหลังก็เห็นด้านหลัง มีเซ็นเซอร์ช่วยเตือน โอ้โห กล้องเขาแบบโคตรคมชัด 360 องศา work มากๆอ่ะใครชอบก็ติดตามกันมาต่อนะครับ เดี๋ยวผมมาเล่ารายละเอียดให้ฟังเพิ่มเติมอีก